สาม เคล็ดลับหยุดผมร่วงในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สวัสดีค่ะ พบกับครูแนนนี่ศาสตร์สมุนไพรบำบัดนะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่อง สาม เคล็ดลับสมุนไพร กับการหยุดผมร่วงในผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ค่ะ หรือสำหรับคนธรรมดาก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ มีอะไรบ้าง ตามมาดูค่ะ ปัญหาผมร่วงเป็นปัญหาที่มีความพยายามแก้ไขกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะ รวมถึงนักวิจัยของไทยด้วยเหมือนกันค่ะ เหมือนอย่างเช่น ศาสตราจารย์ดอกเตอร์วันชัยดีเอกนามกุล คณะเภสัชศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เพิ่งค้นพบสมุนไพรตัวใหม่นั่นก็คือแสมทะเลเนี่ยค่ะ ที่เขาสามารถแก้ปัญหาผมร่วงได้ โดยงานวิจัยเนี้ยได้รับรางวัลด้วยนะคะ จากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตอนนี้ก็มีบริษัทเอกชนที่เข้ามาขอติดต่อซื้อสูตร เพื่อที่จะไปพัฒนาออกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ตรงนี้เนี่ยเริ่มต้นแนนก็เลยอัปเดตข้อมูลโดยรวมให้ฟังก่อนเนาะว่าอะปัญหาผมร่วงเนี่ยมันสำคัญจริงๆ เพราะว่านอกเหนือจากแบบเป็นปัญหาสุขภาพของตัวเรา และมันยังเป็นปัญหาถึงบุคลิกภายนอกของเราด้วยนะคะ โดยเฉพาะอย่างผู้ป่วยในโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาจะมีอาการลองโควิด ซึ่งผมร่วงเนี่ยก็จะเป็นปัญหาหนึ่งในนั้นของลองโควิดเหมือนกัน วันนี้น่าเลยจะมาคุยถึงเรื่อง สาม เคล็ดลับ สาม สมุนไพรในการหยุดผมร่วงนะคะ ตัวแรกที่แนนจะพูดถึงเลยเนี่ยก็คือโสมค่ะ อย่างโสมเนี่ยมีงานวิจัยออกมาพอสมควรแล้วทั้งจากของในไทยเองอย่างเช่นของที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ หรืออย่างของต่างประเทศเนี่ยเขาก็เอาโสมเนี่ยค่ะไปศึกษาดูว่าสามารถลดปัญหาการผมร่วงได้โดยเอาไปตีพิมพ์อยู่ใน เอ็น ซี บี ไอ เลยนะคะ ซึ่ง เอ็น ซี บี ไอ เนี่ยค่ะเป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งของห้องสมุดแพทย์ของที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาอะค่ะจะรวบรวมงานวิจัยบทความอะไรทุกอย่างที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว เอามารวบรวมแล้วเผยแพร่อยู่ในเว็บไซต์สำหรับงานวิจัยที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ซึ่งตัวโสมเนี่ยที่ เอ็น ซี บี ไอ เขาก็มีการตีพิมพ์เผยแพร่งานวิจัยที่บ่งบอกว่าตัวโสมเนี่ยค่ะสามารถช่วยลดอาการผมร่วงได้นะคะ เพราะว่าในโสมเนี่ยค่ะเขาจะมีเอนไซม์หรือว่าสารซาโปนินอยู่ ซึ่งสารซาโปนินที่อยู่ในโสมเนี่ยค่ะเขาจะเรียกกันเหมือนชื่อที่เราคุ้นหูว่าจินเซนโนไซด์ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เขาจะมีฤทธิ์ไปช่วยลดการอักเสบของหนังศีรษะ ไปช่วยบำรุงรากผม ช่วยกระตุ้น dermal papilla ที่มันจะอยู่บริเวณหนังศีรษะนะคะ พูดง่ายๆก็คือเหมือนมันจะเป็นตัวกระเปาะที่เขาเอาไปเลี้ยงรากผม เขาจะเข้าไปบำรุงตัวรากผมทำให้ผมเราเนี่ยหลุดร่วงน้อยลง แล้วก็บำรุงเส้นผมเนี่ยให้งอกเกิดใหม่ได้มากขึ้น ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผม ช่วยให้ผมเจริญเติบโตได้ตามปกติ และลดการอักเสบของหนังศีรษะค่ะ ทำให้ผมเราเนี่ยหลุดร่วงน้อยลงนะคะ สมุนไพรตัวต่อไปที่แนนจะพูดถึงเนี่ยก็คือ งาดำค่ะ งาดำเนี่ยเป็นพระเอกของงาเลยนะคะ อย่างงาดำเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีบทวิจัยต่างๆทั้งในไทยรวมถึงเมืองนอก รวมทั้งถึงที่ เอ็น ซี บี ไอ ฝรั่งเนี่ยเขาจะค่อนข้างสนใจสมุนไพรของทางเอเชียนะคะ งาดำก็เป็นตัวหนึ่งที่ทางฝรั่งเนี่ยหรือเมืองนอกเนี่ยเขาเอาไปวิจัยแล้วก็พบว่าในงาดำเนี่ยเขาก็จะมีสารอาหารสำคัญหลายตัวอย่างเช่นโอเมก้าสามหกเก้าที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของเส้นผม มีแคลเซียมซึ่งเป็นโครงสร้างของผมและเล็บ อีกทั้งในน้ำมันงาเนี่ยเขาก็จะมีสารเซซามีนที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกนะคะ ซึ่งสารเซซามีนนี้เองที่จะเป็นส่วนช่วยบำรุงเส้นผมให้มีความดกดำเงางาม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม รวมทั้งชะลอทำให้ผมเนี่ยงอกช้าลง สารสำคัญตัวต่อไปก็จะเป็นสังกะสี ซึ่งสังกะสีเนี่ยค่ะ จะเป็นตัวช่วยที่กระตุ้นให้เส้นผมใหม่ของเราเนี่ยงอกขึ้น ลดการหลุดร่วง แล้วก็เสริมทำให้ผมเราเนี่ยมีความแข็งแรง ซึ่งถามว่าสารพวกนี้เนี่ยโดยปกติแล้วแร่ธาตุสังกะสีเนี่ยค่ะ ร่างกายเราไม่สามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะคะ จะต้องได้รับเข้าไปจากการรับประทานเข้าไปเท่านั้นค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งาดำในการลดผมร่วงอะนะคะ ก็จะมีทั้งการรับประทานเข้าไปเนาะ หรือว่าเป็นการสกัดออกมาเป็นน้ำมัน แต่ว่าการใช้เป็นน้ำมันบำรุงเส้นผมเนี่ยค่ะ ต้องขอบอกก่อนว่าอย่าใช้ในปริมาณที่เยอะเกินไปอะนะคะ เพราะว่านอกจากจะทำให้เส้นผมแล้วก็หนังศีรษะของเราเนี่ยมันมันเกินไปแล้วอะ มันอาจจะทำให้ไปเกิดการอุดตันของบรรดารากผมเนี่ยค่ะ รูขุมขน แล้วแทนที่ว่าจะกลายเป็นการบำรุง มันจะกลายเป็นการกระตุ้นให้รูขุมขนเราเนี่ยอักเสบ แล้วผมจะยิ่งกลับมาร่วงอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้เนี่ยค่ะ ก็คือหากจะใช้เป็นน้ำมันใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ถ้าเป็นไปได้เลือกเป็นรับประทานวันละ สิบห้า กรัมดีกว่าค่ะ เคล็ดลับสุดท้ายก็คือขิงค่ะ ขิงเนี่ยมันเป็นสมุนไพรที่เป็นของใกล้ตัวเรามากเลยนะคะ คือทุกส่วนของเขาอ่ะจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ รวมถึงช่วยลดปัญหาของผมร่วงได้ด้วย เนื่องจากว่าในตัวขิงเนี่ยเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารอาหารหรือแร่ธาตุเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่น แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม ธาตุเหล็ก โปรตีน เส้นใยกากอาหารต่างๆ แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆอีกนะคะ ซึ่งวิตามินหรือแร่ธาตุพวกเนี้ย เขาจะมีส่วนในการช่วยให้เส้นผมของเราเนี่ยค่ะ ลดการหลุดร่วงลงมา อีกทั้งยังช่วยบำรุงให้ผมเราเนี่ยมีความเงางามชุ่มชื้นมากขึ้นด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังช่วยบำรุงรูขุมขนด้วยนะคะ เพราะว่าในขิงเนี่ยเขาจะมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าจิงเกอโร ซึ่งตัวจิงเกอโรเนี่ยเขาจะไปช่วยทำให้ เส้นเลือดเนี่ยมีการผ่อนคลาย เส้นเลือดขยายขึ้น ทำให้ ระบบไหลเวียนโลหิตที่เขาจะไปบำรุงรูขุมขนหรือว่าตัวหนังศีรษะเราเนี่ยค่ะ ทำให้มีการไหลเวียนที่ดีขึ้น ซึ่งนอกจากจะทำให้เส้นผมเราเนี่ยหลุดร่วงได้ยากขึ้นแล้ว ยังช่วยกระตุ้นให้เส้นผมใหม่มันงอกกลับออกมาด้วยนะคะ อีกทั้งในขิงเนี่ยยังมีกรดไลโนเลอิกที่ช่วยบำรุงให้เส้นผมเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกนะคะ วิธีการใช้ขิงในการบำรุงเส้นผมเนี่ยก็จะมีวิธีดังนี้ ก็คือ หนึ่ง เอาขิงเนี่ยค่ะมาหั่น หั่นเปลือกออกก่อนเนาะ เสร็จแล้วเอาไปอังไฟ อังไฟให้แค่พอร้อนนะคะ ไม่ใช่เผาจนจนไหม้นะคะ อันนั้นไม่เอา อันนั้นใช้ไม่ได้ <laughs> ก็คือแค่อังไฟพอร้อน อังไฟพอร้อนแล้วเนี่ย ตัวขิงอะค่ะ เขาก็จะมีน้ำมันออกมาเนาะ ตัวน้ำมันเนี่ยแหละที่จะเป็นจุดรวบรวมของสารอาหารสำคัญของในขิงอะนะคะ แต่ตัวเนื้อเขาก็มีนะคะ ไม่ใช่ไม่มี แต่แค่ว่าในน้ำมันเนี่ยเขาก็จะมีเยอะกว่า ก็คือพอเราเอาไปอังเสร็จแล้วนะคะ ให้มันพออุ่นๆเนาะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เอามาบดค่ะ บดเสร็จก็ดูก่อนว่าอ่ะมันแห้งเกินไปไหม ถ้ามันแห้งเกินก็อาจจะหยอดน้ำลงไปนิดนึง เสร็จแล้วก็ขยุ่มขยุ่มขยุ่มเหมือนให้มันแค่แบบเออพอหมาดๆ แล้วเราก็มาชโลมบนหนังศีรษะเราอะนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ สามสิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ถ้าบ้านใครไม่มีอ่าเตาแก๊สอย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาไปใช้อุ่นในไมโครเวฟก็ได้ให้มันร้อนออกมานิดนึงอะค่ะ หลังจากนั้นก็สับแล้วก็บด แล้วก็เอามาขยี้ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีเหมือนกันอะนะคะ ทำอย่างเงี้ยค่ะ ประจำอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าถ้าใครสะดวกหน่อย ทำได้บ่อย ทำได้บ่อยตามที่ต้องการเลยนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของผมเราค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องอื่นๆที่อยากจะให้แนนช่วยเนี่ย คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้กันจนจบนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับเพจครูแนนนี่ศาสตร์สมุนไพรบำบัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ